น่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ทางช่องบ่าวก๊อตอีสานชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของบ่าวก๊อตอีสานชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็พาพี่น้อง มายกยอน้ำแดงน้ำม้าคือเก่าจ้า อยู่น้ำเซินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้ามืดครึ้ม ก็บ่รู้ว่าฝนสิเทลงมาตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเทเข้ามาแล้วนี่ เละตุ้มเป๊ะแน่นอนจ้ะ บ่ว่าสิเป็นทางเข้า หรือว่าสิเป็นนำตลิ่งนำหยังเนาะพี่น้องเนาะ มื่นตะลึดตะลาด บ่รู้ว่าปลาสิได้หรือบ่ได้ ปลาสิเข้าหรือบ่เข้า ปลาสิขึ้นบ่ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ย เว้าบ่ทันขาดคำก็รินมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ถนนทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ลำน้ำเซินนะคะ วันนี้เรามาที่ลำน้ำเซินนะคะ ฝนตกจ้า ฝนตก เปียกจื้นจือไปเบิดพี่น้องเอ๋ย ใจมันมักเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ฝนสิตกสิลงก็มาคือเก่าจ้า มาคือเก่า หาอยู่หากินตามวิถีอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ติดสังกะสีแล้วบัดนี้พี่น้อง ขาดเบิดแล้วว้าแม่เอ๋ย น้ำแห้งเด้อจ้ะ น้ำแห้ง น้ำแห้ง พอได้ตักจ้ะ ปลาบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาบ่ค่อยถูกเลย พอได้ตัก พอได้ไปอยู่ไปกินจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแหเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เบิ่งแหนี่เด้อจ้ะ อันนี้คือทางลง สู้ตายชีวิตมากเลยค่ะพี่น้องคะ อ้าย เบิ่งยอดูพี่น้อง เบิ่งยอดู อุ้ย โดด ปลาโดด ปลาโดด ถ้าเบิ่งอันแหบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจั่งใด ห่าวมาแล้ว บางคนก็ถูกตอเด้อจ้ะ ตอหลาย เงอะหลาย เอ้า ห่าวแล้ว ตำบ่ นั่นนั่นนั่น โอ้ ได้ของเราด้วยเนี่ยบาดเนี่ย ขึ้นมาแล้วจ้ะ มาละ
เป็นยังครับปลากระแยง กูซื้อกับยาตอนน้อยกู
เออ
เบิ่งทางขึ้น
ต่อบ่ <laughs> เบิ่งแต่ทางขึ้นเลย อย่าต่อเถาะ ซั่วสิได้ ได้บาทละเท่านี้หนึ่งติ บ่ทราบว่าได้บาทละหลาย เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
เขาคือบ่ไปละ
โอ้ ปลาขาวใหญ่อยู่ตัวน่ะ
มันจะไปมันจะปากกันยังวะเนี่ย
ตบตบนอนอยู่นอนอยู่ข้างเราอะ คันอ้ายมายกอันด่างสุดท้ายอ้ายสิถูกอยู่
เนี่ย ก็เราบ่ถือเห็นผมเป็นยกถือแล้ว
เออ เราก็เลยย้ายมาพี้ติ
ถืออีกแล้วไปเปียงเวทตัวนี้เป็นยังเขา
อืม แรกๆเราอยู่ข้างอ้ายพู้นแหมหือ ปลดซั่วสิแล้วตีนเป็นด้าอันได้ พู้น ได้ฮอดแร่ แร่ธาตุ หินสังกะสี เหล็ก ส่วนมากเป็นปลากะแยง
มันจะใส่ปะ อ้ว
นั่งอยู่ร่มอะติ
พวกยินดีกว่า มันสิแม่นมันน่ะ
ใด
พวก คงคือว่าเหรอ
เงินสั่งคาไหมก่อน
แหนะคะ แหล่องเรือ แหล่องเนาะ แหล่องไอ้นำน้ำนำฝั่ง มาเบิ่งกันจ้ะว่าเพิ่นถืกกันบ่ โอ้ ถืกถืกพี่น้อง ถืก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 เพียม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 เบิ่งอ้ายดูพู้นน่ะ ติดแต่จอมพู้นน่ะ โอ้ พี่น้อง ติดแต่จอมเด้อ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย ไปเบิ่งเลาไปปลดเด้อจ้ะ ซูมหลายมันก็แตกแหมค่ะพี่น้อง ก็เลย อั่น ซูมให้ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่ง เพิ่นอยู่คนละฝั่งกันจ้ะ โอ้ เบิ่งผลงานเลาดูพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย อีกลำหนึ่งกำลังออกมาจ้ะ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าอีกลำหนึ่งสิหมานบ่ โอ้ เบิ่งของเลาดูพู้นพี่น้อง เบิ่งของเลาดูพู้นน่ะ เขียวโทรศัพท์ เขียว โทรศัพท์ พู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง โอ้ ได้พายจ้ะ ได้พาย เราสิเปลี่ยนแหดางใหม่มาหว่านเด้บัดนี้จ้ะ แหดางนั้นเอาขึ้นไปปลด เบิ่งดางนี้เด้อจ้ะ เพิ่นสิได้บ่ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เราเอาขึ้นไปปลดละ เราเอาขึ้นไปปลดละ พู้นน่ะ โอ้ ขาวอากลาก ขาวอากลากพี่น้อง ขาวอากลากเลย หว่านแล้วจ้ะ ถ้าเบิ่งผู้ใดสิหมาน ปูผ้า ปูผ้าแล้วเพิ่นก็วางปลดจ้ะ มันเป็นตมพี่น้อง มันเป็นตม อ้าว บัดเนี่ยปลดช่วยกันเด้อบัดเนี่ย มาเบิ่งมาชมสองปากนี่จ้ะ มาชมสองลำนี้ โอ้ ปลาโดด โอ้ ติดคือกันพี่น้อง ติดคือกัน ติดคือกันจ้ะ ห่านห่านห่าน ห่าน กำลังห้าวขึ้นแล้ว นี่จ้ะ เสื้อสีน้ำเงินกำลังห้าวขึ้นแล้ว ได้คือกันจ้ะ ได้คือกัน โอ้ ได้คือกันจ้ะ ได้คือกันจ้ะ เบิ่งเด้อเพิ่นสิตุ่มเอาบ่พี่น้อง นั่น พู้นน่ะ เนื่องจากสถานการณ์บ่อำนวยเด้อจ้ะ ก็เลยอั่นเข้าไปใกล้เพิ่นบ่ได้พี่น้อง เข้าไปใกล้เพิ่นบ่ได้ แต่เบิ่งปากนี่จ้ะ ปากนี้เพิ่นได้บ่ เอาเพิ่นตาวกลับแล้ว อยู่อยู่เทิงเรือเพิ่นน่ะจ้ะ เทิงเรือได้อยู่ตัวนั้นพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้หมานทุกลำจ้ะหมานทุกลำหมานทุกลำเลยหมานทุกลำเลยพี่น้อง เบิ่งลำนี้ต่อจ้ะ เบิ่งลำนี้ต่อ เบิ่งลำนี้ต่อ เพิ่นกำลังห้าวจ้ะ เบิ่งลำนี้ต่อ โอ้ เริ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ เริ่มขึ้นมาแล้ว ดีดแล้วจ้ะ ดีดแล้ว โอ้ ได้สุลำจ้ะ ได้สุลำพี่น้อง อ่า เราพายเข้าฝั่งแล้วบัดนี้ เราสิพายเข้าฝั่งแล้ว อันนั้นก็เอาไปปลดกันตามระเบียบจ้ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอาไปปลดกันตามระเบียบจ้า แหติดแล้วพี่น้อง สองคนนี้แหติดแล้ว ได้มุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้มุดเด้บัดนี้พี่น้อง น่านมุดแล้ว แหติด
ถึงไว้ถึงไว้ ปลากินไม่ดูดู
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันพี่น้อง
มือไฟเนาะ
ขึ้นมาแล้วจ้ะบัดเนี่ย
เจ๊จะพอกลับแล้ว
ครับ โอ้ บาทของไหม
เขาเฮ็ดหยังมาปลูกวะ
ฮะ
เอาโปกยัง
ระวังคนมัน
บ่เกียกินนั่นติ
งาน
ไม่มาปูเตี๋ย
งาน
เอายังไงมาปู
ถุงปุ๋ยซะแล้ว
เป็นยังว่ามี
นั่นเด้นั่นน่ะสีกถุงอันเนี้ยมาห้องได้บ่นั่น
ตรงเนี้ย
นั่นน่ะซุ้มถุงอันใส่กินน่ะ
มันตรงนี้เนี่ยหอยใช่ไหมไอ้ หอยเป็นขั้นคือหอยตาผ่าน
นั่นเด้นั่นน่ะอันนั่นน่ะที่ยายเอามาน่ะเออนั่นน่ะ โอ้ บาทนี่แหม สมมุติอยู่ตัวเนี่ย
ไปอยู่ไกลหลาย
บัวสีผ้าเฮ็ด
คือรู้เฮ็ดหอยฟงลุงไว้
กำลังอั่นหาวิธีอั่น
อยู่ไป อยู่ไปเด้
บ่ให้ปลาเกลี่ยขี้ตม ว่าปลาบ่งาม เอาผู้หนึ่งต่ำผู้หนึ่งสูง
ไอ้ยังไงเจ้าก็ยื้อบ่ได้
เอามึงเมียของมึงทีเดียว
อ๋อเนี่ยยังไงเปียง
นี่ละ มึงเฮ็ดไปเห็นแล้วเนี่ย
แหขาดซะเนาะ
นี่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 
มันคือทรงเอ็นใช่ล่ะ เออ
อีไร เอาคุณย่านเดี๋ยว
มันงามละ
กูกูให้ครับ หน้ามาตั้งอย่างนี้
โอ้มีแต่กระแยงอ้อยต้อย
กูก็บ่มีเสียงว่าแบบ
บอกว่าออเดอร์ปรากฏคือเอาแต่กระแยงแท้
มันเดี๋ยวจะไปแย่งได้ยัง ปรากฏสามโลลอย โอ้ปลากระแย่งมาเลย
งืดลาย ชมผลงานจ้าชมผลงาน กดกระแยง ก่อนที่จบคลิป ปลาขาวบ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง
เอาเดี๋ยวมาอีก
มีกดกระแยง อันนี้ก็ปลดบ่ทันได้แล้วอยู่
มันบ่ออกดอกปลากระแยงอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ทีนี้ มันฆ่ามองเมียงเดี๋ยวเหนือค่าดีกว่า